มาจุ๊บก่อน
หยุดพ่อ
มาจุ๊บก่อน จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บฝั่งนี้ หอมหลานแล้วมันผิดเหรอ หอมหลานนี่ตำรวจจับไหม หอมหลานนี่ตำรวจจับบ่ นอนไปไม่มีสิทธิ์เว้า หอมแม่ หอมแม่ก็ได้
ไม่ต้อง อ้าว น้องขึ้นรถแล้วสิ โอ้ ป้าไม่เจอน้องหลายวัน คิดถึงจังเลย
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลย
ป้าอ้อเลย
นะ คิดถึงจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ เดี๋ยว
อุ้ย ตกใจ
โทรศัพท์พ่อมา อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหน
แล่นบ่ทันลูกแล้ว คือแล่นบ่ทัน
แล่นบ่ทันหรอก ปวดขา ปวดขา เอ๊ะ
โอ้ เออ จักบาทเดียวเถอะ กูรุนป่ะ
กินโลด กินข้าวครับ
มาแล้ว มาแล้ว
โอเค โอนเลย เบิ่ง อยู่ในบัญชีต้อง 5,000 น่ะ
เลย ยกเลยจ้า
ที่พ่อโอนเงินให้เพิ่นกัน
จ้าหยิบยกเลย
ทั้งหมดเลยทั้งเขา
ทั้งเขาทั้งบัสดใส
นี่แหละสุริยามันบอง
สุริยาทั้งเขาทั้งบัสดใส ที่เป็น
พี่บอยไม่น่าไม่น่าไม่พี่บอยเหรอพี่บอย
บอยไหนบอยเดียวบ่
บอยบอย
บอยไหนก่อน
บอยก่อนลูกบอย
บอยเดียวบ่
ใช่ ลูกบอย
ว้าย ก็นึก
ลูกบอยลูกบอยลูกบอย
เอาดีๆอย่าไปหาตรงเลย
อย่าไปตรง
พอยังถามว่าบอยไหนบอยไหนบอยไหนอยู่
รถห้างกระเทยแปดคนอยู่รถบัสคันหนึ่งไพ่ไพ่เห็ด แค่มาแตงมูข่อย ซุ่มนอนบริยูซุ่มอยู่บรินอนก็รถบัสนะ ก็ไปจังกี่ตัว
ปานาปุพัชราเลย
ไม่จะพันประตูให้ตะโลดห้างคือขั้นไม้หลุด
รถท้ายรถท้าย
จ๋าเอิ้นยายทำไมคะ
ทั้งเขาทั้งบัสดใส
ฮะ
ทั้งเขาทั้งบัสดใส
อย่ามาทั้งเขาทั้งบสดใสอีหยัง
เขาข้างๆเรา เนี่ยมันเป็นดีมันกินเขาข้างๆ
เราสับพอมา
แลนประทันลูกแล้ว คือแลนประทัน
ในว่าท่านหลบปวดขา ปวดขา